ที่ 28 สิงหาคม 2565 วันนี้คงจะเป็นเรื่องของคำถามคำตอบ คำถามที่ 29 กับนมัสการหลวงพ่อ ในขณะที่ข้าพเจ้าเดินจงกรม ข้าพเจ้าเดินอย่างช้าๆ ข้าพเจ้าสังเกตได้ว่ามีความตั้งใจเกิดขึ้น ก่อนที่จะมีความเคลื่อนไหวยกตัวอย่างเช่น 1. ยกเท้า 2. ย่าง เท้า 3. ปล่อยเท้า และ 4. เหยียบเท้า ลงไปที่พื้น รวมทั้งรู้สึกถึงช่องว่างที่เกิดขึ้นระหว่างขั้นตอนทั้ง 4 ที่กล่าวถึงข้างต้น บางครั้งก็รู้สึกเบา บางครั้งรู้สึกหนัก รู้สึกถึงความรู้สึก เล็กๆน้อยๆที่เคลื่อนผ่านเท้า รู้สึกถึงความนุ่มและ ความแข็ง ความร้อนและความเย็น เมื่อเท้ากดลงที่พื้น ในขณะที่พิจารณาข้าพเจ้าได้เข้าใจว่าความตั้งใจ คือเหตุของการเคลื่อนไหวของเท้า การเคลื่อนไหวของเท้าคือผล และหลังจากนั้นการเคลื่อนไหวของเท้ากลายเป็นเหตุ ของความตั้งใจในการก้าวครั้งต่อไปและสลับไปสลับมา แบบนี้เรื่อยๆ หลังจากนั้นข้าพเจ้าพิจารณาว่านี่คือวิธีการ ที่ความตั้งใจและความเคลื่อนไหวของร่างกายปฏิสัมพันธ์กัน คุณลักษณะขององค์ ประกอบและกายภาพรวมทั้งกระบวนการ ทางจิตนั้น ไม่ถาวรเป็นอนัตตาขอหลวงพ่อโปรด ให้ความเห็นและแนะนำด้วย คือการที่เรามีสติ การก้าวย่าง แล้วก็ เหยียดไปแล้วก็เท้ากระทบลงที่พื้น มีเจตนา เมื่อจิตมีเจตนาอย่างนี้สั่งไปที่สมอง สมองก็สั่งไปที่ร่างกาย ร่างกายยังมี ประสาทที่เชื่อมต่อกันอยู่ก็ทำตาม ที่จิตสั่งไปได้ และมีความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็ง ต่างๆนี้ ก็คือความมีสติการรับรู้ นั่นเอง แต่เมื่อเรารับรู้แล้ว จิตเรานิ่งสงบอาจจะเห็นความเกิดดับ เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันมีความเกิดดับ ไม่แน่ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา มันไม่มีตัวตน อาจจะเห็นทั้งร่างกายนี่ก็ได้ ไม่มี เมื่อคนที่นั่งข้างๆเรา เป็นญาติสนิทมิตรสหายเราก็ไม่มีที่ไม่มีจริงๆเป็นเพียงชื่อที่เรียกตัวเราหรือตัวเขา ที่แท้ก็เป็นกองธาตุสี่ เมื่อเห็นความเกิดดับเห็นความไม่แน่นอนไม่ถาวรก็เราเห็นอนัตตา เห็นอย่างนี้แหละถ้าเห็นชัดๆก็เรียกว่าเห็นธรรม ให้ตั้งใจทำให้ต่อเนื่องต่อไป คำถามที่34สายยันสวัสดิ์หลวงพ่อในการนั่งสมาธิครั้งหนึ่ง เกิดปรากฏการเหล่านี้กับข้าพเจ้า คือดวงตากระพริบถี่ยิบ เห็นแสงจ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ต่อมาก็เกิดความรู้สึกเจ็บแสบ ตามแขนสองข้างเรากับถูกหนามทิ่มแทง ข้าพเจ้ามีความอยากให้มันหมดไป และมีสติดูความเจ็บแสบนั้นตั้งอยู่และดับไป หลังจากนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนร่างกายถูกยกขึ้น จากเบาะรองนั่ง เมื่อข้าพเจ้าตั้งสติและเลิกรู้ ปรากฏการณ์นั้นก็จบลงเช่นกัน ร่างกายของข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุข หลังจากนั้นร่างกายที่เคยตั้งตรงและแข็งๆกลับกลายเป็นอ่อนนุ่มอย่างมาก เรากลับได้หลอมละลายกลายเป็นของเหลว และไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้ ข้าพเจ้าตั้งสติ และปรากฏการณ์นี้ก็จบลง แล้วร่างกายของข้าพเจ้าก็ กลับกลายเป็นตั้งตรงและแข็งเหมือนเดิม หลังจากสิ้นสุดการนั่งสมาธิแล้วข้าพเจ้าได้พิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ของร่างกายที่ทำสิ่งต่างๆขึ้นด้วยตัวเอง ขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยแก้ไขและแนะนำข้าพเจ้า ว่าหนทางที่จะ เห็นความจริงอันประเสริฐนี้ด้วยสาธุ นี่การนั่งสมาธิ การเกิด แสงจ้าขึ้นก็เป็นนิมิตโอภาสแสงสว่าง เมื่อเราเห็น แสงสว่างจ้าอย่างนี้แต่เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปด้วย เนี่ยจะมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นที่กายเราก็ตามดูด้วยความมีสติ รู้ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อาจจะมีปรากฏการณ์ มีความรู้สึก ร่างกาย ตั้งตรงบ้างแข็งแข็งทื่อบ้างหนักบ้าง อ่อนนุ่มบ้าง เป็นความรู้สึกถ้าเรา เริ่มตามมาดูร่างกายนี่ก็เหมือนเดิม มีความรู้สึกว่ามันหลอมละลายกลายเป็นของเหลว หรือมันจะละลายลงไปเป็นธาตุน้ำเลยก็ได้ นะ เรากำลังเห็นสภาวะธรรมละ หลอมกลายเป็นของเหลวทั้งหมดเลย ก็จะไม่มีกายที่เป็นของแข็งละ มันเหลวมากๆมันก็จะไหลไประเหยไปหายไป อันนี้ก็เป็นสภาวะธรรม ปรากฏขึ้นมานั่นเอง ให้เราพิจารณาถึงสิ่งเหล่านี้แหละเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่เราทำนั่นเอง ให้เกิดสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมา ก็ให้เราทำต่อไป ให้มีสติต่อเนื่องปัญญาก็จะเกิดขึ้นมา คำถามข้อ 32 กราบนมัสการหลวงพ่อครับ ขอกราบขอบพระคุณที่หลวงพ่อ ให้คำสอนอันลึกซึ้งและมีค่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาครับ ผมมีความรู้สึกแปลกๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะเวลากำลัง ดูอย่างมีสติและกำลังนิ่งสงบ ส่วนมากจะเกิดขึ้นตอน ใกล้ที่จะนั่งสมาธิเสร็จ ผมมีความรู้สึกที่จะ หมุนอยู่ในขณะกำลังนั่งสมาธิอยู่นิ่งๆและผมพยายามที่จะดึงตัวเองกลับมาแต่ไม่ได้ผล เพราะมีคำแนะนำ ให้ผมไหมครับกราบขอบพระคุณครับ อันนี้เรื่องของสมาธิมันก็เป็นได้เมื่อเรานั่งอยู่นานๆอาจจะมีกายหมุนติ้วติ้วรู้สึกร่างกายมันหมุน เริ่มตามาก็ไม่มีแล้วเป็นความรู้สึก ก็จิตจะสงบเนี่ยมันก็ผ่านตัวนี้เหมือนกันนะ บางทีมันก็ดำดิ่งลงไป มันตรงลงไปในโลกบางทีก็สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าทีก็ขยายใหญ่ ทีก็หมุนติ้วอย่างนี้แหละก็ตามดูไว้ ดูไว้ ให้มีสติรู้ลมหายใจหรือคำภาวนาไว้ ในสุดเราก็จะข้าม สิ่งเหล่านี้ไปได้ บางทีเรานั่งตัวเองนิดเดียวแต่เหมือนมันจะล้มจะล้มจะล้มเลยเริ่มตามันก็ ร่างกายเราเอนไปหน่อยเดียว ก็เป็นได้ นะ มีอะไรคันๆบ้างมันเป็นรู้สึกมันมาก มันเกิดขึ้นได้ก็ให้อดทนตามดูตามรู้ไป ในสุดก็จะผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ใจก็จะสงบ คำถามที่ 33 กราบนมัสการพระอาจารย์ครับทุกครั้งที่ผมแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ผมจะร้องไห้ครับ เพราะที่ผ่านมาผมไม่ค่อยจะให้คุณค่ากับตัวเองเท่าไหร่ เนื่องจากไปชอบลักษณะนิสัยของ เนื่องจากไม่ชอบลักษณะนิสัยของตัวเอง นี่เป็นเรื่องปกติหรือไม่ครับหรือว่าผมอ่อนไหวเกินไป กราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับความเมตตาและคำสอนของอาจารย์ครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้มามองตัวเองมองแต่ตัวเองในแง่ที่มันไม่มีคุณค่า นี้มีคุณค่าน้อย เท่ากับเรา ชังตัวเองนั่นแหละ หรือว่าพยาบาทตัวเองก็ได้ไม่ชอบตัวเองพยาบาทตัวเองเห็นตัวเองไม่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเท่าที่ เราต้องการ ลักษณะอย่างนี้ ก็ไม่ถูกนะ มันเราไม่ชอบคนอื่น ก็เป็นพยาบาทคนอื่นก็ไม่ถูก หลวงพ่อชาก็เคยสอนว่าอย่าไปพยาบาทตัวเอง อย่าพยาบาทคนอื่นและอย่าพยาบาทตัวเองด้วย อย่ามองตัวเองในแง่ร้ายอย่ามองในแง่ดี การแผ่เมตตาก็คือให้ตัวเรามีความสุข ในใจเรามีความสุข ซึ่งเราไม่เคยทำเมื่อเรามาแผ่เมตตาให้ตัวเองนะก็ยังเกิด ความสงบของใจขึ้นมา มีปิติเกิดขึ้นมา อิ่มใจขึ้นมาเห็นคุณค่าตัวเองขึ้นอันนี้ก็ถูกทางแล้วไม่ใช่ว่าเราอ่อนไหว นะถูกแล้วล่ะให้เราแผ่เมตตาตัวเอง แต่ไม่ใช่ร้องไห้เพราะความเสียใจว่าเราไม่เคยรักตัวเอง อาการอย่างนี้มันก็เดี๋ยวจะหายไป นะให้เราทำให้ต่อเนื่อง คำถามที่34กราบนมัสการหลวงพ่อครับเมื่อ2 ปีก่อนในขณะที่ผมกำลังเดินจงกรมอยู่ผมเริ่มเห็นกระดูกมันเริ่มจากขา และสักพักทั้งตัวก็กลายเป็นโครงกระดูก หลังจากนั้นพ่อผมเดินไปที่ศาลา ผมเริ่มเห็นทุกคนเป็นโครงกระดูก ตอนนี้ผมเห็นทุกคนเป็นซากศพกำลังเน่าเปื่อย และกำลังหายไปผมไม่เห็นตัวเอง ตอนที่นั่งสมาธิ ผมเดินทางจากนิวยอร์กมาถึงประเทศไทย เมื่อปีที่แล้ว เพื่อจะได้มุ่งมั่นต่อการปฏิบัติธรรม ผมมีความต้องการละความอยาก น้อยมาก และผมมีความต้องการและละความอยากน้อยมากและตัณหาของผมก็หายไป เขาโปรดแนะนำว่าผมควรจะฝึกอย่างไรต่อไปครับ และกราบขอบพระคุณที่พระอาจารย์ ได้ให้ผมดูภาพวาดของศิลปินชาวศรีลังกา เมื่อผมได้มาเยี่ยมพระอาจารย์เมื่อเดือนที่แล้วครับ น่าเสียดาย ที่ครั้งที่แล้วไม่ได้มีเวลาปรึกษาพระอาจารย์เกี่ยวกับ การปฏิบัติธรรมครับกราบขอบคุณครับ อันนี้เรื่องของสมาธิเรื่องพิจารณาเรื่องของอสุภกรรมฐานนะจิตสงบขึ้นมาแล้ว งั้นให้เราทำต่อไปทำแบบนี้แหละ ให้เราเดินจงกรมอย่างนี้แหละ แล้วก็ทำให้จิตสงบก็อาจจะเห็นกายนี้เป็นโครงกระดูกขึ้นมาก็ได้ หรือถ้ามันคิดฟุ้งซ่านมากก็บริกรรมว่าอัตถิกังปฏิกูลัง นะ กองกระดูกปฏิกูลกองกระดูกปฏิกูล อัตถิกังปฏิกูลังเราจะเห็นเป็นโครงกระดูก อาจจะเป็นซากศพคนตายเน่าเปื่อยแตกสลาย ลงไปก็เป็นปัญญา อันนี้ถูกต้องละ นะเหมือนพระท่าน ฝึกปฏิบัติกันนั่นแหละไม่ในสมัยพุทธกาลก็มี พระท่านเจริญกรรมฐาน เห็นคนเดินผ่านมาก็เป็นโครงกระดูกตัวท่านก็เป็นโครงกระดูก ต่อมามีผู้ชายตามหาภรรยาตัวเองมาถามพระว่าเห็นผู้หญิงเดินทางนี้มาผ่านทางนี้ไหม ท่านบอกก็ไม่เห็นเห็นแต่โครงกระดูกผ่านไป ท่านมีนิมิตปรากฏขึ้นมาอย่างนี้ เราทำอย่างนี้บ่อยๆถ้ามันแตกสลายลงไปแล้วเราเห็นชัดสมาธิรวมตัว ศีลสมาธิปัญญารวมตัวแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นธรรมนะ เห็นธรรมก็ได้ บรรลุธรรมก็ได้ถ้ามีกำลังสมาธิพอขอให้พยายามทำปฏิบัติ อย่างนี้ให้ต่อเนื่อง เชื่อมโยงกันต่อไป ก็คงจะประมาณคำถามวันนี้นะเดี๋ยวจะได้ สักครู่หนึ่งจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ